ทุกคนเคยคิดไหมครับว่าเกมระดับไหนเนี่ยมันถึงจะสมศักดิ์ศรีกับคำว่าโจ๊กเกอร์ไพ่ที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างในแดนมรณะ ผมเองก็ไม่รู้คำนิยามเหมือนกันครับ จนกระทั่งเรื่อง Alice on Border Road เนี่ยพาผมมาเจอกับแดนมรณะอีกครั้งหนึ่ง ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับช่องนักสืบคุงอีกเช่นเคย มาพร้อมกับเรื่องราวของ Alice in Borderland หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยสามารถเคลียร์เกมทุกเกมไปได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆ เรื่องราวตรงเนี้ยมันจะถูกเล่าต่อในภาคต่ออย่าง Alice on Border Road นะครับ และ Alice in Borderland Retry นะครับผม ซึ่งจริงๆ เป็นไทม์ไลน์ที่ต่อๆกันเลยนะครับ ในตอนแรกที่ผมยังไม่ได้อ่าน Alice on Border Road เนี่ย ผมคิดว่าเรื่องราวตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากภาค Retry อีกทีครับ ซึ่งภาค Retry เนี่ยเป็นภาคที่เกิดหลังจากเหตุการณ์ในมังงะเนี่ยประมาณ แปด ปีครับ แต่ Alice on Border Road เนี่ยมันคือเหตุการณ์หลังจากนั้นแค่ หก ปีเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาค Retry แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถึงแม้ว่านี่จะเป็นภาคต่อหรือว่าจะเรียกว่าเป็นภาคแยก spin-off ก็ได้นะครับ แต่ตัวละครภาคเดิมๆเนี่ยจะไม่มีเหลือเลยนะครับ ไม่มีโผล่มาด้วยแม้แต่เล็กน้อย อาจจะมีเป็นรูปติดมาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีตัวละครเดิมแน่นอน ซึ่งเรื่องเนี่ยมันก็จะดำเนินผ่านตัวละครชุดใหม่แทนครับ ในภาคนี้เนี่ยจะมีตัวละครหลักเพียงแค่ สิบสอง ตัวละครเท่านั้นครับ ซึ่งจะเป็น สิบสอง ตัวละครที่เวียนว่ายตายเกิดกับเราไปจนจบเรื่องเลยนะครับ แต่ที่หลักๆจริงๆเนี่ยน่าจะมี สอง ตัวละครครับ นั่นคือคินะซาโนะครับที่เปิดตัวมาแบบนางเอกนะครับ กับอลิสหรือว่าอลิสุโคจิมะ ซึ่งผมจะขอเรียกอลิสก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปซ้ำกับอลิสุนะ ในตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันคือโลกเดียวกันจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปฟังผมเล่าก่อนละกันแล้วจะรู้เอง โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังคงเป็นอาจารย์ฮาโระผู้แต่งคนเดิมนะครับ แต่งานภาพเนี่ยอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ซึ่งคุณก็ดูไม่ค่อยออกหรอกลายเส้นคล้ายกันเลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งลิขสิทธิ์เนี่ยเขาอยู่ที่สำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะ ก็ไปสนับสนุนของแท้ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปสนับสนุนของแท้นะครับ แม้ว่ามังงะเดี๋ยวนี้มันจะราคาโคตรแรงก็ตามนะ และเรื่องราวหลักๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ โดยผมจะขอทบทวนความทรงจำของทุกคนก่อนเลยนะครับ และนี่ก็สำหรับคนที่ดูซีรีส์มาอย่างเดียวด้วยนะครับ ผมจะขอบอกว่าในตอนจบของ Alice in Borderland ฉบับมังงะเนี่ย อลิสุจะสามารถเคลียร์เกมควีนโพแดงได้ครับ และเพราะหลังจากนั้นเนี่ยพลุก็เลยได้ถูกจุดขึ้นครับ เป็นการเฉลิมฉลองที่เกมจบ แล้วก็จะมีการเลือกครับว่าคุณจะเป็นพลเมืองของที่นี่จะยอมรับหรือปฏิเสธ ซึ่งถ้ายอมรับเนี่ยก็คือได้เป็นพลเมือง แต่ถ้าไม่ยอมรับเนี่ยก็คือได้กลับโลกจริงๆ และพอถึงตาที่อลิสุเนี่ยตอบว่าไม่ยอมรับการเป็นพลเมืองนะครับ ก็จะได้มีเงาประหลาดมานั่งตรงข้ามกับอลิสุพร้อมกับไพ่ที่อยู่ตรงหน้าของเขา นั่นคือโจ๊กเกอร์นั่นเองครับ ผู้ที่อยู่เหนือทุกชีวิตภายในดินแดนมรณะ ซึ่งโจ๊กเกอร์เนี่ยก็จะได้มีการถามอลิสุครับว่าเขานั้นดูเหมือนพระเจ้า หรือว่าปีศาจ แต่หลังจากที่อาริสุคิดไปคิดมานะครับ เขาก็จะตอบกับโจ๊กเกอร์ไปว่า ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เป็นแค่ตรงกลางใช่ไหมครับ และแสงเนี่ยก็ได้สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้งครับ ก่อนที่อาริสุจะตื่นขึ้นมาที่ซากปรักหักพัง และนั่นแหละครับคือการจบเรื่องราวของแดนมรณะ และก็ไม่ได้มีการเล่าต่ออีกเลยครับว่าโลกใบนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ จนกระทั่งการมาถึงของ Alice on Border Road ที่จะเป็นการเล่าเรื่องราวของคีนะซาโนะที่กำลังเบื่อชีวิตและเดินท่ามกลางห้าแยกชิบูย่าอยู่ครับ เธอเนี่ยบ่นพรรณนาเกี่ยวกับชีวิต ชีวิตของตัวเอง ตัวเองก็ต้องเป็นคนแบกรับไปโดยปริยาย ไม่ใช่ภาระหน้าที่ที่คนอื่นเนี่ยต้องมาสนใจเลย แต่ทั้งอย่างนั้นการเกิดมาเนี่ยมันกลับไม่ใช่ความต้องการของเจ้าตัวด้วยซ้ำ แล้วสุดท้ายแล้วก็ตายไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ชีวิตมันก็แค่เกมเฮงซวยที่โดนบังคับให้เล่นทั้งหมด แปดสิบ ปี ในขณะที่คีนะเนี่ยกำลังเดินท่ามกลางห้าแยกชิบูย่านะครับ จู่ๆพอเธอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ย เธอก็จะตื่นขึ้นมากลางป่าแห่งหนึ่ง และได้พบว่ามีไพ่ใบหนึ่งเนี่ยอยู่ในมือของเธอด้วย ซึ่งไพ่ใบนั้นก็คือควีนดอกจิกนั่นเองครับ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ พร้อมกับออกเดินทางตามหาปริศนาไปเรื่อยๆ ว่าโลกใบนี้มันคืออะไรกันแน่ แต่กลับพบแต่เมืองร้างครับ ทั้งเมืองเนี่ยมีใบไม้กิ่งไม้อะไรเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ของเมือง ดังนั้นคีนะก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะกำลังฝันอยู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการข้ามเวลา เพราะสภาพเมืองเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากเลยครับ เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเละเทะและวุ่นวายเต็มไปหมดเลย ทำให้คีนะเนี่ยก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็เลยตามหาคนว่ามีใครที่จะสามารถตอบคำถามของเขาได้หรือเปล่า เขาก็ได้ตามหาไปเรื่อยๆครับ ตามหาแล้วตามหาอีก จนคิดว่านี่อาจจะเป็นโลกในแบบที่เขาต้องการก็ได้ แต่หลังจากที่ตามหาไปสักพักนะครับ ก็จะได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งหญิงสาวที่เจอคนนี้นะครับ จะมีชื่อว่าอลิสโคจิมะ ซึ่งทำให้คาโนะเนี่ยได้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกแห่งนี้อีกแล้ว ซึ่งจากบทสนทนาของทั้งสองคนนี้นะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าเธอทั้งสองคนเนี่ยมาจากโตเกียวทั้งคู่นะครับ แต่เมืองที่ทั้งสองอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นเมืองเกียวโต และทั้งคู่เองก็จำเรื่องราวเกี่ยวกับการมาบนโลกแห่งนี้ไม่ได้เลยครับ จุดร่วมที่ทั้งสองคนเนี่ยมีต่อกันนะครับ นั่นก็คือทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าโลกเดิมที่ทั้งสองคนอยู่เนี่ยมันบ้าบอและผิดเพี้ยนครับ ไม่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองก็ได้เดินเล่นที่เมืองเกียวโตกันครับ จนจู่ๆอลิสเนี่ยก็ได้พูดถึงสิ่งแปลกๆในตอนที่เธอตื่นขึ้นมาครับว่าจริงๆแล้วตอนที่เธอตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอมีอะไรอยู่บนมือครับ ซึ่งนั่นก็คือไพ่นั่นเองครับ เป็นไพ่ควีนโพแดงทำให้ทั้งสองคนนะครับได้รู้ว่าคนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยจะมีไพ่อยู่บนมือทั้งสองคนเลยครับ และนั่นมันก็คือเบาะแสอันเดียวที่อาจจะทำให้เข้าใจถึงโลกใบนี้ได้นั่นเองครับ แถมสิ่งที่มันยังแตกต่างกันอีกครับ ก็คือหน้าไพ่พวกเนี้ยไม่ใช่หน้าไพ่ใบเดียวกันครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าบนโลกแห่งนี้เนี่ยยังต้องมีคนอื่นที่อยู่นอกเหนือจากสองคนนี้แน่นอนครับ และระหว่างการทัวร์เมืองและแลกเปลี่ยนความคิดกันเนี่ยพอบรรยากาศเนี่ยมันเริ่มตกเย็นแล้วครับ จู่ๆก็มีดอกไม้ไฟได้ถูกจุดขึ้นครับทำให้ทั้งสองเนี่ยได้วิ่งตามดอกไม้ไฟนั้นไป ซึ่งเปิดมาแบบดอกไม้ไฟเนี่ยมันเหมือนกับตอนจบเกมของอาริสุเลยใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเกมอะไรปรากฏขึ้นมาหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับ โดยอลิสกับคีนะเนี่ยก็จะตามไปเรื่อยๆครับทำให้ได้พบกับกลุ่มคนอีกมากมายเลยครับ ซึ่งจริงๆ เรื่องพลุเนี่ยก็เกิดจากฝีมือของคนกลุ่มนี้นั่นแหละครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกันไปมากเลยครับ และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเนี่ยที่รู้จักกันมาก่อนเลย ยกเว้นคู่พี่น้องคู่นี้นะครับ ซึ่งคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของคนกลุ่มนี้นะครับก็คือฮาโนะกาชินครับที่จะเป็นหัวหน้าใหญ่ คือจะเรียกว่ายัดเยียดให้ตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มก็ได้นะครับ เขาคนนี้นี่แหละที่จะเรียบเรียงสถานการณ์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ข้อแรกก็คือทุกคนเนี่ยถูกย้ายมาจากโตเกียวมาที่เกียวโต แต่ก็เป็นเกียวโตที่มีสภาพที่ทรุดโทรมครับ ข้อที่ สอง ทุกคนเนี่ยไม่มีความทรงจำเลยครับว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ข้อที่สามครับก็คือแต่ละคนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยจะมีไพ่แปลกๆ ใส่เอาไว้ตามร่างกายหรือเสื้อผ้าครับ ซึ่งของตะลุงเองเนี่ยก็คือคิงข้าวหลามตัด โดยเรื่องราวเนี่ยมันก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกหรอกครับว่าโลกใบนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่เรื่องที่มันน่าสงสัยมากที่สุดเนี่ยก็คือทำไมทุกคนถึงฟื้นมาที่เกียวโตแทนที่จะเป็นที่โตเกียว และทำไมถึงมีหน้าไพ่ที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละคนสองเรื่องนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นเรื่องที่น่าสงสัย และยังคงเป็นปริศนา หรืออาจจะเป็นการปั่นหัวของใครบางคนก็ได้ ซึ่งจากการถกประเด็นกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มคิดว่าหรือว่านี่มันคือโลกแห่งเกมกันแน่ และถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันก็อาจจะต้องมีกติกาอยู่แน่นอนครับ แต่จากการคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่ได้อะไรที่มันมากขึ้นมากนักหรอก จนกระทั่งอลิสได้เสนอเรื่องราวที่ว่า ถ้าหากทุกคนเนี่ยได้กลับไปที่โตเกียว พวกเราอาจจะรู้กติกาของเกมนี้มากขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไปครับ แต่ว่าถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องไปกันทั้งหมดครับ มันก็จะมีตัวละครที่อยากไปแล้วก็ไม่อยากไปเหมือนกันครับ และสาเหตุที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องมารวมตัวกันแบบนี้ครับ ก็เป็นเพราะว่าทุกคนน่ะได้ขบคิดทฤษฎีเรื่องไพ่แบบ Battle Royale อยู่ครับ ซึ่งแปลว่าทุกคนที่นี่เนี่ยอาจจะต้องมาต่อสู้กันในภายหลังครับ แต่ระหว่างคุยเรื่องไปโตเกียวนะครับ คาโน่เนี่ยก็จะได้เฉลยปมบางอย่างขึ้นมาครับ เป็นปมที่ปกปิดทุกคนมาโดยตลอดจนถึงตอนนี้ ซึ่งนั่นก็คือตัวอักษรปริศนาครับ ที่ถูกพ่นสเปรย์ไว้บนพื้นและเขียนว่าขอล่วงหน้าไปโตเกียวก่อนนะ King ดอกจิก ใช่ครับ กลุ่มคนที่ยืนอยู่นะตรงนี้เนี่ยมีเพียงแค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้นครับ เพราะว่า King ดอกจิกได้ล่วงหน้าไปโตเกียวก่อนแล้ว แต่นอกจากนั้นระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีปมปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนครับ คือพี่ชายแว่นขาวกับไอ้ลุงมาเฟียเนี่ย แต่ตอนมีปัญหาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกครับ จนกระทั่งในคืนคืนนั้น หลังจากที่ทุกคนได้นอนหลับจู่ๆก็ได้มีศพลอยน้ำขึ้นมาเป็นศพของผู้ชายคนนั้นครับทำให้เกิดเป็นปริศนาขึ้นมาอย่างหนึ่งครับว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่า ซึ่งหลังจากนั้นเรื่องราวเนี่ยมันก็จะได้เล่าไปถึงการเดินทางครับเพื่อที่จะได้กลับไปที่โตเกียว แต่ว่าการเดินทางเนี่ยมันก็พบเจอกับอุปสรรคมากมายครับ ทั้งถนนที่ถล่มลงมา เมืองที่โดนน้ำท่วมโลกที่มันผิดแปลกไปจากปกติครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย การที่อลิสโคจิมะพบกับไพ่ของพี่แว่นที่ได้ตายไปแล้ว กับคุณลุงที่น่าจะเป็นฆาตกร ก็ทำให้เราได้รู้ว่ามีฆาตกรที่ตามติดมาอยู่บนรถคันนี้ด้วยครับ ใช่ครับ อย่างที่เราได้เห็นเลยว่าโลกแห่งเกมมันได้หายไปแล้ว แต่กลับถูกเปลี่ยนเป็นเมืองร้างปริศนาไปแทน พร้อมกับไพ่ฝรั่งทั้งหมด สิบสอง ใบ รวมถึงการสืบสวนหาความจริงด้วยครับ ว่าใครคือฆาตกร โลกแห่งนี้มันคือโลกอะไรกันแน่ และนอกจากนั้นเองครับ เพียงต้องมาเอาตัวรอดจากคนในกลุ่มกันเอง ที่มีความหื่นกระหายทางด้านเพศด้วยครับ ตอนแรกนะครับเราจะไม่มีทางรู้อะไรเลย เพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนโลกอลิสที่เรารู้จักเลยครับ ไม่ใช่ทั้งโลกแห่งเกม แต่เป็นโลกที่เหมือนกับการเคลียร์เกมและถูกทิ้งร้างไว้อย่างนั้น ให้โลกเนี่ยมันเก่าขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าสักกี่ร้อยปีอะนะหน้าตาเมืองมันถึงได้เละเทะขนาดนี้นะครับ แต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆเลยนะครับก็คือโลกหลังจากนั้น หก ปีเนี่ยมันดันเป็นเมืองร้างที่ไม่มีระบบวีซ่าไม่มีเลเซอร์ และก็ไม่มีเสียงประกาศอะไรเลยทั้งนั้นครับ เป็นเหมือนกับการเดินทางแบบเส้นเรื่องใหม่แทน แต่นั่นคือก่อนที่เราจะรู้ความจริงครับ โดยเรื่องราวเนี่ยมันก็จะวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับกับการตามหาฆาตกร การสืบสวน การเอาชีวิตรอด แล้วก็การตามหาความจริงของโลกใบนี้ครับ อีกทั้งยังมีปริศนาเต็มไปหมดเลยครับที่แอบแทรกมาในภายหลังนะ และยังมีอีกหลายสิ่งนะครับที่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าทั้งสองโลกนี้เนี่ยคือโลกเดียวกัน ซึ่งผมจะบอกให้ละกันว่าในเรื่องเนี่ยมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นน้องชายของมีระคาโนะนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่คุ้นชื่อเนี่ยเธอก็คือควีนโพแดงนั่นเองครับ และภายในเรื่องเองก็ยังมีการพูดถึงเรื่องราวของเหตุอุกกาบาตตกเมื่อ หก ปีที่แล้วด้วยครับ เลยทำให้เราเนี่ยรู้ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยครับว่าโลกใบนี้มันคือโลกใบเดียวกับ Alice in Borderland อย่างแน่นอนครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าหลักการต่างๆ นานาของโลกในเรื่อง Alice in Borderland เนี่ยมันก็ถูกขยายปมในภาคภาคนี้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีพูดถึงเช่นเดียวกัน เพราะงั้นโลกที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันคือโลกหลังจากที่อริสุเคลียร์เกมได้อย่างแน่นอนครับ แต่ว่าจะเป็นหลังจากนั้นอีก หก ปี ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มันดะยาบะเนี่ยตายหรือยังอะไรอย่างงี้นะครับ ไม่มีการพูดถึงจริงๆ และไอ้สมมติฐานที่ว่าเมื่อเกมเคลียร์แล้วเนี่ยผู้เล่นจะเลือกได้ว่าเป็นพลเมืองหรือไม่เป็นเนี่ย และแดนมรณะมันก็จะสับกลับไปให้เล่นเกมหมายเลขหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างงี้ก่อนอะแล้วค่อยมาเล่นแจ็คแหม่มคิงใหม่ อันนี้ผมไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้มันหายไปไหนแล้วนะครับกับเรื่องเรื่องนี้ และต่อจากนี้ไปนะครับมันจะเป็นการเฉลยปมของเรื่อง แล้วก็เป็นการเฉลยปมของโลกใบนี้นะครับ เพราะผมว่าการเฉลยปมครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะกระทบกับความสนุกของคุณเลยก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่อยากจะไปลองอ่านก่อนนะครับ ก็ให้พับคลิปนี้ไปก็ได้ แล้วค่อยมาดูคลิปผมทีหลังหลังจากที่อ่านเสร็จนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิม ก็ไปซื้อมาอ่านกันได้นะครับ ผมจะให้โอกาสทุกคนภายในอีก สาม สอง หนึ่ง ไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะบอกกล่าวทุกคนเลยก็คือสาเหตุที่ตัวละครในเรื่องสามารถเข้ามาในโลกแห่งนี้ได้เป็นเพราะว่ามันมีเหตุยิงกันเกิดขึ้นครับซึ่งนั่นก็คือตัวละครที่อยู่ใน Alice on Border Road นั่นแหละครับที่ดันยิงไปโดนคนขับรถบรรทุกและทำให้เขาเนี่ยเสียหลักและขับรถชนหมู่เลยครับกลายเป็นว่าทุกตัวละครเนี่ยก็ได้เข้ามาในโลกกึ่งเป็นกึ่งตายครับหรือว่าแดนมรณะนั่นเองครับแต่ก็มีบางตัวละครเหมือนกันครับที่ไม่ได้มาเพราะเหตุการณ์นั้นโดยผมจะขอใช้คำว่ามาด้วยวิธีอื่นละกันนะครับคือเป็นการมาที่มีเหตุผลเลยครับว่าจะทำอะไรในโลกแห่งนี้ใช่ครับและไม่ใช่สาเหตุอะไรอย่างการมาตามหาพ่อด้วยนะแต่จะบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์เดียวเลยซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับเพราะจริงๆมันก็ก้ำกึ่งกันอยู่นะว่าอยู่สถานที่ใกล้ๆกันซึ่งสาเหตุที่เขาทราบวิธีในการมาโลกในแดนมรณะได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องนะครับที่คอยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของแดนมรณะอยู่และมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเลยทำให้เหล่าตัวละครพวกนี้เนี่ยเลยต้องเข้ามาในแดนมรณะนั่นเอง สรุปแล้วนะครับแดนมรณะเนี่ยก็ยังคงเป็นโลกแห่งเกมครับแต่มันกลับเป็นเกมที่อลังการกว่าเดิมครับเพราะตัวเอกเนี่ยถูกส่งจากโตเกียวไปเกียวโตครับซึ่งเป็นระยะทางที่ระยะห่างกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรเป็นเกมที่ใหญ่อลังการระดับประเทศและโลกแห่งเกมที่ว่าเนี่ยก็ยังคงเป็นโลกกึ่งเป็นและกึ่งตายเหมือนเดิมครับและเป็นเกมที่ทุกคนต้องเล่นมีเพียงแค่เกมเกมเดียวเท่านั้นครับนั่นคือเกมที่เราเนี่ยต้องรักษาไพ่ไว้จนไปถึงเส้นชัยก็เท่านั้นเลยครับซึ่งเส้นชัยเนี่ยก็คือโตเกียวครับโดยที่โตเกียวเนี่ยมันก็จะมีหลุมที่นอนเหมือนตอนเปิดเรื่องครับที่ที่ทุกคนเนี่ยต้องเอาการ์ดไปวางครับก็คือสถานที่ที่ตัวเองเนี่ยนอนอยู่ในจุดระหว่างกึ่งเป็นและกึ่งตายครับก็คือโดนรถชนตรงไหนเนี่ยตรงนั้นมันจะเป็นพื้นที่ว่างครับและเอาไพ่ที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นเนี่ยเอามาแนบกับตรงที่เราเนี่ยหัวใจหยุดเต้นไปครับก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถกลับโลกแห่งความเป็นจริงได้ครับและนั่นจะเป็นการเกมเคลียร์พูดตามตรงว่าเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโคตรยากเลยซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถใช้ไพ่ของคนอื่นได้ด้วยจำเป็นที่จะต้องใช้ไพ่ของตัวเองเท่านั้นแสดงว่าเกมเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าใครเลยแม้แต่คนเดียวครับเพียงแค่รักษาไพ่ของตัวเองในตอนแรกให้ดีก็พอละเราสามารถรอดกันไปได้ทุกคนเป็นเรื่องที่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าถ้าจะเรียกเกมนี้ว่าเป็นโจ๊กเกอร์ผมก็กล้าเรียกได้เต็มปากจริงๆเพราะใช้ทั้งสี่รูปแบบหน้าไพ่จริงๆครับและเป็นเกมที่อลังการมากอย่างแรกเลยนะครับการใช้โพแดงการใช้โพแดงเนี่ยคือการเล่นกับจิตใจใช่ไหมครับคือเกมเกมนี้เนื่องจากคนทั้งสิบสองคนเนี่ยไม่ได้รู้จักกันดีครับเลยทำให้ทั้งสิบสองคนเนี่ยไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันแถมยังโจมตีกันเองอีกทะเลาะกันเองฆ่ากันเองแล้วก็ต้องมาตามหาตัวคนร้ายกันเองครับอีกทั้งมีคนบางคนเหมือนกันครับที่เขาไม่ได้มาโลกกึ่งเป็นกึ่งตายแบบปกติครับก็จะมีคนกลุ่มนี้เนี่ยที่มาคอยปั่นป่วนเกมด้วยนะครับและความเป็นโพดำครับคือการเดินทางการเดินทางที่ต้องใช้แรงหนักอย่างมากนะครับไม่ว่าคุณจะแบกของแบกสัมภาระเดินทางเดินเท้าเปล่าพายเรือขับรถอะไรก็ตามนะครับคือใช้แรงมหาศาลมากแถมบางพื้นที่เองก็ผุพังจนไม่สามารถไปต่อได้ด้วยครับเพราะงั้นการเดินทางเนี่ยเลยยากลำบากมากๆส่วนเรื่องที่สามข้าวหลามตัดข้าวหลามตัดเนี่ยผมจะคิดว่ามันเป็นเชิงในการเอาชีวิตรอดมากกว่าครับว่าเราจะสามารถหาเสบียงยังไงหาทรัพยากรยังไง มันไม่ใช่การแก้เลขแก้โจทย์อะไรแบบปกติอะครับ แต่ว่ามันคือการหาวิธีทางที่จะเอาชีวิตรอดในแต่ละวันต่างหากครับ เพราะว่าอาหารเนี่ยมันเน่าเสียหมดแล้วทุกอย่างจริงๆครับ เพราะงั้นการเอาชีวิตรอดเนี่ยมันก็ต้องหาวิธีการใช้วิธีธรรมชาติจริงๆ และสุดท้ายครับดอกจิกเกมนี้เนี่ยต้องใช้ความร่วมมือกันจริงๆครับในการเดินทางเนี่ยถ้าเกิดว่าแต่ละคนไม่มีความร่วมมือมีความแตกหักกันในทีม การเดินทางเนี่ยจะไปไม่ถึงเส้นชัยแน่นอนครับ ซึ่งเรื่องราวการเดินทางเนี่ยจะเป็นยังไงก็ลองไปอ่านกันได้นะครับ โดยผมว่าความยากหลักๆของเกมเกมนี้เนี่ยก็คือมันเป็นเกมที่ไม่ได้บอกอะไรเราเลยครับ และให้เราเนี่ยไปหาคำตอบกันเอาเอง ไม่มีทั้งกฎไม่มีทั้งกติกา และก็ไม่รู้อะไรเลยด้วยครับ และคุณลองคิดดูว่าถ้าตัวละครในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เอะใจอยากไปโตเกียวนะ มันก็คงติดแงกอยู่ในโลกใบนี้ตลอดไปอะครับ แต่ถ้าถามว่าคนอีกกลุ่มเนี่ยรู้เรื่องโลกกึ่งเป็นกึ่งตายได้ยังไงนะครับ ผมก็จะมาไขปริศนาให้ทุกคนได้รู้เองนะครับ นั่นก็เพราะว่ามีคนคนหนึ่งครับที่ศึกษาเกี่ยวกับโลกกึ่งเป็นกึ่งตาย เขาอ่ะเคยเอาผู้ร่วมเกมใน Alice in Borderland เนี่ยมานั่งสะกดจิตดูครับ มันก็ทำให้เรารู้ได้เลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยยังคงมีความทรงจำที่อยู่ภายในโลกของ Alice in Borderland อยู่ แต่ทว่าความทรงจำนั้นเนี่ยมันอยู่ภายในส่วนลึกที่สุดของจิตใจครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการสะกดจิตที่แรงกล้าขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราอ่ะก็สามารถดึงข้อมูลตรงนั้นเนี่ยออกมาได้ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกม เรื่องราวเกี่ยวกับวีซ่า เรื่องราวเกี่ยวกับหน้าไพ่ การเล่นเกมแต่ละประเภท คุณหมอคนนี้เนี่ยสามารถเค้นข้อมูลออกมาได้ทุกอย่างจริงๆครับ แต่ทว่าโลกแห่งเกมครั้งนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปครับ โดยปกติแล้วอลิสเนี่ยต้องเล่นเกมให้ครบ ห้าสิบสอง หน้าไพ่ใช่ไหมครับ แต่ในคราวนี้ไม่มีกฎของเกมบอก ไม่มีวีซ่า ไม่มีผู้คุมเกม มีแต่โลกที่ล่มสลายแล้วเท่านั้นครับ โดยในตอนแรกมันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีของคุณหมอคนนี้เท่านั้นแหละครับ เป็นทฤษฎีสมมติฐานที่ว่าเมื่อระยะเวลาหนึ่งที่หัวใจของคนเราเนี่ยหยุดเต้นครับ เราเนี่ยจะถูกส่งไปอีกมิติมิติหนึ่งครับ ซึ่งเป็นมิติที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็นและความตาย นั่นก็คือโลกกึ่งเป็นและกึ่งตายนั่นแหละครับ และเพราะ Alice on Border Road เนี่ยเลยทำให้เราได้รับรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วโลกใบนี้เนี่ยคือโลกกึ่งเป็นกึ่งตายครับ ที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องประสบเจอกับอุบัติเหตุครับ เราอะสามารถเข้าไปได้ด้วยตัวของเราเอง ถ้าหากหัวใจเราหยุดเต้นนะครับ วิญญาณของเราเนี่ยมันจะถูกส่งไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นการรวมคนกลุ่มหนึ่งเลยนะครับที่หัวใจหยุดเต้นณเวลานั้นเนี่ยไปสู่เหตุการณ์หนึ่งครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าโลกไปในโลกแห่งนี้แล้วนะครับ ความทรงจำทั้งหมดของเราเนี่ยมันจะถูกลืมเลือนครับ คือตอนที่เราเข้าไปในโลกเนี่ยเราจะจำไม่ได้หรอกครับว่าเราเข้าไปได้ยังไงนะครับ แต่มันจะมีวิธีฟื้นความทรงจำอยู่ครับว่าทำยังไงเราถึงจะนึกออกว่าเราเข้ามาในโลกกึ่งเป็นกึ่งตายได้อย่างไร นั่นก็คือการใช้สิ่งของในการจดจำครับ มันจะเป็นสิ่งของต่างๆ นานาครับที่เราจะพกติดตัวไปด้วยก่อนที่เราจะเข้าในโลกของ Borderland คือถ้าในตัวเราเนี่ยพกอะไรไปด้วยก่อนที่เราจะเข้าไปในโลกของ Borderland นะครับหรือหัวใจเราหยุดเต้นเนี่ยของพวกนั้นเนี่ยมันก็จะตามเราไปใน Borderland ด้วย และพอเราได้เห็นสิ่งนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้นึกถึงเรื่องราวออกที่มันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจุดประสงค์ในการเข้าโลกใบนี้เนี่ย เราจะเข้ามาเพื่ออะไรกันแน่ หรือแม้แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยที่ถูกลบไปนะครับ เราจะจำได้ภายในทันที ซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าค่อนข้างว้าวเลยนะครับ ที่มันได้มีการขยายเรื่องราวเดิมขึ้นมาจริงๆ และหลักการนี้เองมันก็ make sense ด้วยครับ และสิ่งสุดท้ายเลยนะครับบาดแผลหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในแดนมรณะนะครับ ในชีวิตจริงของเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย คือถ้าเราในโลกกึ่งเป็นกึ่งตายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาครับ ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเช่นนั้นด้วย อย่างเช่นตัวละครเอกของเรานะครับ อย่างอลิสโคจิมะเนี่ยเขาเอากระจกนะครับมากรีดแขนตัวเองเป็นตัวอักษรนะครับ พอเขาฟื้นคืนจากโลกกึ่งความตายจริงๆนะครับ ที่แขนของเขาเนี่ยก็มีกระจกที่กรีดเป็นรอยแบบนั้นจริงๆครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่เข้ามาแบบพิเศษเนี่ยมันจะโดนยังไงนะ คือในกรณีของอุบัติเหตุเนี่ยมันยังพอถูๆไถๆไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในห้องปิดที่ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นล่ะ ไม่รู้ว่ามันจะสร้างสถานการณ์ยังไงเลยนะครับ สมมุติว่าเราใช้ยาหยุดเต้นของหัวใจอย่างเงี้ย แล้วเราอยู่ในห้องปิด ถ้าสมมุติเราแขนขาดใน Borderland เนี่ยมันจะทำยังไงอะแต่ของในเรื่องเนี่ยคือเหมือนรถมันชนตึกครับ เลยทำให้ตึกเนี่ยมันสั่น ก็พอถูๆไถๆไปได้อยู่นะ และทุกคนคิดว่าไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และเมื่อออกมาจากแดนมรณะแล้วนะครับ ทุกคนก็จะลืมเรื่องราวเกี่ยวกับแดนมรณะทั้งหมดเลยครับ คือพูดตามตรงเลยนะครับ ตอนที่อ่านเองเนี่ยผมว้าวมาก เพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเออมันก็คงเป็นแนว Survival ที่แบบเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นโลกแห่งเกมแล้วครับ เพราะว่าไม่มี interface ขึ้นมาพูด ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีหน้าไพ่ไม่มีอะไรเลยครับ แต่เรื่องราวเนี่ยมันเหมือนกับการเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ แล้วทุกคนก็แบบติ๊งต่างกันไปเองว่ามันคือเกมอะครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องราวตรงเนี้ยที่ผมเอามาเฉลยให้ทุกคนได้ฟังนะครับ เป็นเพียงเส้นเรื่องหนึ่งของ Alice on Border Road เท่านั้นนะครับ จริงๆ มันยังมีอีกเรื่องที่โคตรพีคนะครับในการเฉลยเนี่ย จุดประสงค์ทั้งหมดเนี่ยมันปูมาเพื่อการเฉลยทั้งนั้นเลยครับ แต่ถ้าให้เทียบกับภาคหลักเนี่ยผมว่ามันมีความแตกต่างกันแน่นอนครับเรื่องความสนุก เพราะภาคหลักเนี่ยมันเหมาะกับคนที่เสพอะไรแบบสั้นๆครับแบบเกมนึงแล้วก็จบแล้วก็อ๋อเดี๋ยวเรื่องราวก็ดำเนินไปต่อ แล้วก็เกมต่อไปอะไรอย่างงี้นะครับมันสนุกเป็นเกมๆไปใช่ไหมแต่ว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยความสนุกเนี่ยมันอยู่ที่การไขปริศนาต่างหากครับซึ่งถ้าใครชอบแนวสืบสวนแบบผมเนี่ยก็คือต้องห้ามพลาด และอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองอ่านจริงๆครับ และในอีก สอง ปีต่อมาอาริสุก็ได้กลับเข้าไปในดินแดนมรณะอีกครั้งกับ Alice in Borderland Retry ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถไปดูได้ และเพราะ Alice in Borderland Retry นะครับ เป็นภาคที่มีเกมเก้าโพแดงเพียงเกมเดียวเท่านั้น พอเคลียร์เกมได้เนี่ยก็คือสามารถกลับโลกได้เลยนะครับ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าหลังจากเหตุการณ์ของ Alice on Border Road ไปแล้วนะครับ เรื่องราวมันคงพาเรามาเล่นแค่เกมเกมเดียวเท่านั้นแล้วล่ะ และเรื่องราวก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ